สวัสดีนะทุกท่านวินาทีสำคัญ โอ้ วินาทีสำคัญ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย โอ้โห ไหนล่ะน้ำ โอ้ น้ำไหลไฟสว่าง
น้ำไหลไฟสว่าง
อือหือ นี่ โอ้ได้น้ำมาล้างเลยบ่ <laughs> นอนหลับบ่นอนขึ้นนี่ย่านลุกอาบน้ำมัดขึ้นอยู่
โอ้ หมดไปไป
แล้วไปรับนี่ก็เลยตัดตัว
อืม
ยิงไปตัว
ก้อยนะ
อันนี้กินเนาะทำได้แล้วนี่แหละ
แล้วก้อยนะดิ
ไว้ไหน
น้ำไหลไฟสว่าง โอ้
เมื่อตันเนี่ยยีก็ด้วยเกะละยีเกะละ
เรื่อยเรื่อย
บ่มี
เรื่อยเรื่อยนี่ น้ำเรื่อยนี่
เย็ดระลวงไหมหักดีระลวงเอาตก ก็ล้อรถนั่งก็บอกกินเนาะ
รอรถละ
รอรถเหรอ
นี่ท่าน
โอ้โหไฟเบอร์
ต้นเลยไฟเบอร์
ก็อันนี้
อาอาบังดิเออก็ พอดีอยู่เด้อเออ
โอ้โนบังดูกูมูรุ
น่าตวงเฮิมอะไรเฮิมใกล้ โอ้ เดี๋ยว เออน้ำไหลไฟสว่างพอดีนี่หลอดไฟกระติดให้แล้วว่างั้น
เรื่อยเลย
อ่ะ
เรื่อยเลย
เดี๋ยวเราก็ติดตั้งแล้วแล้วเนาะ อันค่าใช้จ่ายเจ้าบาทป่ะนี่
เฉพาะค่า
ค่าแรกเข้า
ครับ
เฉพาะค่าเลขเข้าเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบไม่ได้เก็บค่าแรงเพราะว่า
อ๋อ
ทำบุญกับเอาน้ำละ
โอ้
ไปเดียว
เอาปกติมันมีค่าแรงบ่
ครับ
อ๋อปกติมีค่าแรง
มีค่าแรง
อ๋อ อันนี้ ทำทำจิตอาสาทำบุญกันเลยซ้อยกัน
ใช่กันคือว่า
โอ้โอเคโอเคขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ นะเดี๋ยวจ่ายเพิ่นก่อน สองร้อยซาวเนาะ อันนี้เป็นเสียค่าภาษีเนาะ สองร้อยยี่สิบอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม อนุโมทนาสาธุด้วย อ้าว เรียบร้อยขอบคุณมาก อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเก็บอุปกรณ์เรากลับ
ใจเด้อเลยใจ
โอ้เพิ่นสิอาบน้ำมืดมืดเลยบัดนี้
มันจะตุ้นเด้อเลย
วันนี้ที่รอคอย ยี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่นบ่มีห้องน้ำ
ต้องมีน้ำใช้
เออโอ้ตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ น้ำประปาแกไม่เคยมี แกโยกมาด้านแต่ก่อนนะ เรียบร้อย <laughs> มือเลยอาบน้ำแต่เช้าแล้วเบิ่งส่งแล้ว โอ้เพิ่นเฮ็ดให้อย่างดีพี่น้องเอ้ยแจ๋วเลยมิเตอร์น้ำเพิ่นมีวาล์วปิดเปิดให้อย่างดี เออดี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 นี่ทุกท่าน มิเตอร์ก็หมุน โอเคเลย อืม น้ำไหลไฟสว่าง ขอบคุณมาก นะ
โอ้โหเตี้ยเราได้เราเตี้ยในได้เนาะ
เอ อ เพื่อนบ้านมีน้ำแล้วบัดนี้ ดีใจน้ำเขาจะบ่
ดีใจครับดีใจ
เออดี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 เอาเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กลับอ่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจนะ ปกติก็จะมีค่าค่าแรงเนาะ จะมีค่าแรงนะฮะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นไม่เก็บค่าแรงนะครับ เพิ่นก็เอาแค่ค่าแรกเข้าสองร้อยยี่สิบบาท แล้วก็จะมีค่าอ่าซื้อท่อเมื่อเช้านะฮะ ซื้อข้อต่อนะทุกท่าน ร้อยหกสิบห้าบาทเมื่อเช้า นี่ เรียบร้อยแล้ว น้ำไหลไฟสว่างโอ้ล้างห้องน้ำสะอาดเลยบัดนี้ เออ
ตั้งเลย
เห็นได้ลองเปิดมึงดูบัดนี้
มา
เออ
นี่ดีเดี๋ยวเราดูเนาะ
เออ อาบสบายบัดนี้
สบายนี่นี่นี่
โอ้ โอ้แจ๋วเลย
เดี๋ยวเลย
หลอดไฟก็อยู่เทิงหัว
ไปที่เรือ
อืม หลอดไฟนี่ผมเวไปทางโน้นนะ เพราะว่าไว้ตรงกลางเวลาอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวขันมันไปโดน เออ อาบน้ำก็อาบอยู่นี่เลย เออ คักบ่
มีเงินเลยจะซื้อกะละมังใหญ่นะ
โอ้มีเงินเลยจังซื้อกะละมังไง
เลยซื้อกะละมังใหญ่ตั้งอยู่นี่เลยเวลาอาบน้ำไปกินข้าวอยู่วัดไปเฮ็ดธุรกิจอยู่วัดไปเดี๋ยวมัน
เออจะสิไปใช้บัดนี้คือกินข้าวอยู่วัดบ่ อ๋อ
ไปเฮ็ดหน้าที่แล้วก็ไม่ธุรกิจแล้วไปเฮ็ดหน้าที่
ไปเห็นหน้าที่ไปกินข้าวนำ
กินข้าวอยู่เลย
โอ้เอานี่นะท่าน ลุงไก่ก็จะไปวัดต่อหลังจากได้น้ำเสร็จ
ครับผม
เอาอวยพรขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มีความเมตตาผม
ครับ
ผมจึงใคร่ขอให้ท่านมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
อ่า
ทำธุรกิจสิ่งใดก็ให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เออ ดีมากเลย โอ้ เอาได้น้ำแล้ว มาล้างล้างมือจากบาทเนี่ยบัดนี้ เออ เดี๋ยวไปล้างมือก่อน โอ้
เฮ้ยที่รัก
อืม โอ้ น้ำไหลไฟสว่าง โอ้ดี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 อืม
ดูรถไฟอยู่
เอออ่ะเดี๋ยวตอนเย็นผมมาหาเด้อ
ครับผม
เออเดี๋ยวประมาณสัก
ประมาณสี่โมงกว่าเนาะ
ประมาณมืดมืดผมมา
มืดมืดแล้ว
ประมาณมืดมืดผมมาเนาะ
ครับครับ
เออเดี๋ยวตอนมืดมืดผมมาหาเด้อ
ครับผม
เออเดี๋ยวจะมีของมาเซอร์ไพรส์
ครับผมครับผม
เออเดี๋ยวรอดูเด้อ
ผมผมผมกลับจากวัดประมาณแล้วสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงเนาะ
เออเอาประมาณนั้นแหละเดี๋ยวผมกสิมา
ครับผม
โอ้หลอดไฟโซลาร์เซลล์สวยเนาะ
ครับผม
ติดตั้งให้เหมือนแบบไอ้นี่เลยเนาะเหมือนมันมีเสาอากาศอยู่ข้างบนเลย
มันที่ช่างนี่
<laughs> เออ รับแสงเนาะ
มันนี่รับแสง
นี่บ้านหลังเก่านี่คุณลุงเอาไม้เอาเนาะแล้วก็มัดเอาบ่อ่าแต่ว่าในอนาคตไม้มันอาจสิหักเนาะมันปวกกินเนาะอืม
ผมจะเอาไม้เลย
แต่นายกูไม่รู้จะได้เศร้าจะลุงเลยนะ
ผมจะเอาไม้ไปกินต้นไม้เลยตัวนั้น
เออ
ตัวนี้เลยผมย่านเข้าห้องน้ำกลางค่ำกลางคืนเนาะ
เออ
ย่านไม่งอดกันละ
อ่าหลังจากมีไฟมีน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอันสิ่งที่ลุงอยากได้อีกก็
กุญแจนี่นะกุญแจมีสิลักนี่นะ
กุญแจอัน ลุงสิไปซื้อยามใด
ฮะ
กุญแจนี่สิสิไปซื้อยามใด
บ่มีเงินบ่มีเงินจักสลึงเลยนะ
ตอนนี้มีเงินในตัวกี่บาท
บ่มีเลยจักสลึงเลยแล้วจะกินข้าวกับบ่มีได้นี่นะปะทะเมื่อเช้านี้เราไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่แม็กมาให้ปลาดุกซับนี่เมื่อเช้านี้
เอาทั้งตัวไม่มีเงินเลยบ่
บ่มีเลยบ่มีพระเลยปะทะเออเออ
เอา บ่
เออเอาเป็นแม็กเลยผมเลย
เอาแล้วเอาเงินใส่ไปซื้อกาแฟกินบ่ดิ
มานี่
เออ
เอาเงินแม่แม็กไปกินน้ำมันเลย
อ๋อไปไปกินกับเพื่อนบ้าน
มัน เออไปกินกับเพื่อนบ้านกันนะ
อ๋อคือก็กินกาแฟนี่กินกินกับเพื่อนบ้าน
กินกับเพื่อนบ้านแล้วบ่มีแล้วจุดข้าวบ่มีเงินแล้วแต่นะเออเออบ่มีเงินบ่เค้ยจับจับทองเลยนะ
โอ อืมเอาเงินให้มื้อนั้นสามร้อยเบิดบ่
เออ เอาตัวหันบ่เอาไม่ก็ใส่ค่าน้ำเขาหันเด้
เออ เอาไปจ่ายค่าน้ำ
จ่ายค่าน้ำหันเด้
เอาคือว่าจ่ายค่าน้ำฮอดสามร้อยพุ่นบ่
บ่บ่ฮอดให้เพิ่นร้อยเดียว
ให้เพิ่นร้อยเดียว
เออเพราะว่าใส่น้ำผมก็ใส่น้ำอยู่หันเป็นประจำนี่
อ๋อคือใช้น้ำกับเขาเป็นประจำมีเงินก็ให้เขา
เออ
แล้วอีกสองร้อยไปใช้บ่ดิ
ก็สองร้อยให้ก็ซื้อกับข้าวกินนะเล็กๆน้อยๆให้นะทำนั้นเนาะ
อ๋อซื้อกับข้าวกินอ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออ
เออเอา
ที่ก็จ่ายค่าน้ำให้เจ้าไปเลยแหละเจ้าเอาน้ำไปเจ้าอาบค่าน้ำจะมีมา
อ๋อ อ๋อ
เจ้ากินนะไปผมบริกีติมะเนาะ
อ่า
ในกับผมกับโวปืนเนาะผมกับซีประกาสวัสดิการเนาะบุญสองร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบบาท
อ่า อ่า อันอันลุงได้ได้เงินคนแก่อยู่บ่
ได้นะเออได้นะ
อ๋ออ่าแสดงว่าถ้าถ้าได้เงินคนแก่เนี่ยคือสิ
การใช้เสียค่าน้ำนี่เด้
เสียค่าน้ำเนาะเพราะว่าค่าน้ำนี่ถ้าเฮามีมิเตอร์อันเป็นของเจ้าของแล้วเดือนหนึ่งน่าจะประมาณสิบห้าบาท
ครับผม โอ้ผม สิบห้าบาทหรือสาวเนาะ
เอ่อประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทเท่าที่เท่าที่ลุงใช้อ่ะแหละเอ่อส่วนใหญ่มันน่าจะไม่เกินสิบห้าบาทเพราะว่า
แต่ว่าทำให้เลยทำให้ไปแล้ว สิบห้าบาทหรือไปสาวเนาะ
อ่าเพราะว่าอันอยู่บ้านเขียวผมนี่เพิ่นอยู่สี่คน เดือนหนึ่งผมจ่ายอยู่ประมาณสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
อ่าเดือนเดือนเดือนที่ที่ฮอดนี่เศร้าบาท
ใช่นะเออสำคัญใช่นะ
อยู่กันสี่คนเด้จ่ายเออ
ถ้าพอเดียวพวกนี้บ่ฮอดดอก
ค่าคนเดียวคนเดียวลุงนี้น่าจะไม่เกินสิบห้าบาทดอก
ประมาณนั้น
เออ เออเอาก็คือสิจ่ายได้อยู่เนาะมีเงินคนแก่อยู่เนาะ
ครับนี่นะนี่นะ
เออส่วนค่าไฟกับบ่มีเป็นไฟฟรี
เดี๋ยวเราใส่
อ่าพลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์
เออค่าน้ำน่าสิบ่หลายดอกเพราะว่าลุงบ่ได้เปิดอย่างหลายขนาดพุ่นเขาซักผ้าอยู่สี่คนยังบ่ได้จ่ายหลายปานนั้น
นี่ก็เอาเปิดซักเสื้อผ้าเอาก็ตากไว้สองพื้นนั่นนะ
เอออันคุณลุงมีเสื้อผ้าเยอะไหม
เสื้อผ้า
เออ
ก็บ่มีแล้ว
กี่มีกี่ชุด
มีก็สองชุดเท่านั้นนะ
มีสองชุดบ่
ครับผม
โอ้โอเคเดี๋ยวผมหาเสื้อผ้ามาให้
เสื้อผ้าก็มีเท่านี้นะใส่เฮ็ดงานเนาะ
เออ
กับกระโตอยู่เทิงพุ่นอยู่เฮือนนั่นนะ
อ๋อมีอยู่สองชุด
มันมีสองชุด
เออ
เข้าไปในบ้านเมืองเนาะ
ครับ อืม
โอ้ถ้ามีพวกก็ดีใจแล้ว
ครับเออ
มีน้ำใส่กับมีห้องน้ำเนาะ
ครับ
วางนี้เลยเนาะไปบ่มีเลยไปเข้าห้องน้ำกับเจ้าหันเวลากับเจ้าก็เข้าได้เฮ็ดแบบใดหวะ
อืม
มีของส่วนตัวเลย
เกรงเกรงใจเขา
เกรงใจเขาแล้วผม
อ่า
เกรงใจเขาแต่
เออเออเออเอาเอา
ส่วนตัวเลยเนาะ
มีของเจ้าของแล้วก็
มันก็ใส่สมัยนะ
เออ
ใส่ก็บ่ได้ตะกี้แหละตะกี้มาป่าเฮาก็ใส่แบบป่าธรรมดาเฮานี่แหละเนาะไปทาง
อืม
คือว่าใส่แน่ไปใส่แน่เลยคือว่า
อืม
เข้าวัดก็อาบน้ำอยู่วัดเลยก็เมื่อแบบนั้นนะ
ครับ
แล้วช่วงนี้มันแดดร้อนเด้อเนาะ
อืม
ช่วงเดือนเมษายนนี่มันร้อนก็สิอาบ
ครับผม
เออ.